สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ ดับเพลิงแพรกษาใหม่ นี่กำลังซื้อเสื้อลุมดูเสื้อกันอยู่นะครับ เสื้อน้องอุ๋งอิ๋ง ส่วนน้องก็ไปขายบัตรขายตั๋วอยู่นั่นครับ หน้างาน มันเป็นแบบนี้เนี่ยเบอร์ L มันใส่แล้วมันดูรุ่มล่ามดี
เชิญซื้อตั๋วได้นะครับ บัตรหนึ่งร้อยแปดสิบบาท
ตั้งใจจะมาซื้อเบอร์ M เบอร์ M ไม่มีเลยวันนี้
เข้ามาในคอนเสิร์ตนะครับยกเว้นน้ำอย่างเดียวนะครับ
คนก็เริ่มมาแล้วครับ นู่นน้องอิงก็ นั่งขายบัตร
ห้าม เข้ามาเด็ดขาดนะครับยกเว้นน้ำอย่างเดียวนะครับ
ขายตั๋วขายบัตรอยู่นู่นนะครับ
น้ำเปล่าครับ ข้างใน
แม่ค้าหน้าตาคุ้นๆ
นะครับเครื่องดื่มนะครับ ห้ามพกพาอาวุธเข้ามาเด็ดขาดนะครับ เชิญครับเชิญครับ ซื้อตั๋วได้เลยนะครับ หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะครับ
ทางนี้ก็ลุมซื้อเสื้อกันอยู่ อยากได้ครับแต่มันเบอร์ L มีแต่เบอร์ L เบอร์ M ไม่มี เบอร์ M มีแต่สีเขียวได้แล้วสีเขียว คนก็เริ่มทยอยกันมาแล้ว
เชิญนะครับซื้อตั๋วได้นะครับหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะครับ
เบอร์อะไรของเจ้า
แม่ค้าขายตั๋ว
ฮะ
วันนี้คอนเสิร์ตเต็มวงเลยนะครับสนุกแน่นอนนะครับ
เอ็กซ์ แอล
แม่ค้าขายตั๋วหน้าคุ้นๆ
โบเจ้า ไอ้เนี่ย
ไม่ใช่นั่นเดี๋ยวไปใส่อีก
ผมแม่งเข้าไปแล้วบอก เขาคอยอยู่
เชิญนะครับมาถึงแล้วซื้อตั๋วได้เลยนะครับบัตรหนึ่งร้อยแปดสิบบาทเท่านั้นนะครับ
ยืนอยู่ข้างหลัง
เอามาซื้อตั๋ว ซื้อบัตรขายตั๋ว ตอนนี้ยังหัวค่ำอยู่ครับ
ครับขอบคุณท่านนะครับขอบคุณมากครับ เปิดกระเป๋าด้วยนะครับ
ไม่มี ตอนนี้ก็เดินเข้ามาในงานแล้วนะครับ
ส่งมอบความสุขส่งท้ายกันแล้วกันค่ะพี่น้อง คุณพ่อจากภูลังกาหมอพิเศษสำหรับด้านหน้าเวทีวัสดุสุขคนเลยค่ะ
อ้าวมาจังหวะเพลงพอดีเลยลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ย โน่นพ่อเอก
มอย สังวันตาแดงงามขึ้นฮอดคน ขึ้นฮอดคำผู้บ่าวผู้โง่ผู้เคยสั่น ยา อ่อนผู้ลือลือนาคราชแห่งภูลังกาดึงจองหา เขาขึ้นมา ภูลังกา ลูกโตนอีลา
คนก็เริ่มเข้ามาแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ก็ถ่ายไม่ยาวนะครับถ่ายสั้น เดี๋ยวติดเพลง
ขอบคุณพิมพ์ไลค์ด้วยนะครับขอบคุณพี่น้องที่รับชมอยู่ทางบ้านเด้อ
จำได้บ่อายชื่อได้บ่อายครั้งหนึ่งที่เราเคยไปท่องเดินทางที่ภูลังกาบางกินสามว่าจังหวัดบึงกาฬเมื่อปีผ่านมาไอ้น้องบอกยังทักว่าฮักอีลานาอู